3 ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการใช้จ่ายที่จีน ความเชื่อที่ 1 ไปจีนต้องแลกเงินไปเยอะๆ เพราะกลัวไม่มีที่กด กลัวจ่ายเงินไม่ได้ ซึ่งบอกเลยว่าผิดถนัด ยุคนี้เขาสแกนจ่ายกันหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นร้านเล็ก ร้านใหญ่ เช่าจักรยาน รถไฟฟ้า หรือแม้แต่แท็กซี่ และนี่เลย บัตรเครดิต KTC Union Pay
หรือบัตรกดเงินสด KTC Proud Union Pay
เอาไปผูกกับแอป Alipay หรือ Weixin Pay บอกเลยว่าไม่ต้องพกเงินเยอะให้ตุงกระเป๋าอีกแล้ว ความเชื่อที่ 2 แอป Alipay หรือ Weixin Pay ใช้จ่ายเกิน 200 หยวน
แล้วโดนชาร์จค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมบัตรเครดิตระหว่างประเทศ 3%
จ่ายเยอะก็โดนเยอะ อันนี้บอกเลยว่าไม่จริงเสมอไปนะ เพราะถ้าคุณผูกและจ่ายด้วยบัตรเครดิต KTC Union Pay
หรือบัตรกดเงินสด KTC Proud Union Pay
3% ที่ว่าเนี่ยมันจะหายไปเลย ย้ำอีกครั้งว่าต้องเป็นบัตรเครดิต KTC Union Pay
หรือบัตรกดเงินสด KTC Proud Union Pay เท่านั้นนะ
และความเชื่อสุดท้าย การผูกบัตรกับแอปจีน ยุ่งยากซับซ้อน ต้องใช้เอกสารนู่นนี่ บอกเลยว่ามันไม่จริงนะ ดูนี่เลย เปิดแอป เพิ่มบัตรเครดิต KTC Union Pay
หรือบัตรกดเงินสด KTC Proud Union Pay ครั้งเดียวจบ
ง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เห็นไหม ความเชื่อผิดๆทำให้เราเที่ยวไม่สนุก แถมยังจ่ายแพงอีกด้วย แค่เปลี่ยนวิธีคิดนิดเดียว ใช้บัตรเครดิต KTC Union Pay
หรือบัตรกดเงินสด KTC Proud Union Pay
ผูกกับแอป Alipay หรือ Weixin Pay บอกเลยว่ามาเที่ยวจีนยุคนี้ ไม่ต้องพกเงินสดก็เที่ยวได้